สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้สิพามาเบิ่งของฝากจากอ้ายจากหลานชายที่อยู่จังหวัดนครพนม ก่อนที่จะลาจากกันในมื้อนั้นอ้ายได้ให้ข้าวสารกับสาดผมมา แล้วก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศในหมู่บ้านชนบท หมู่บ้านน้อยๆที่อ้ายผมได้ย้ายมาอยู่เมื่อ 30 ปีที่แล้ว บรรยากาศในช่วงนี้แตกต่างไปจากเก่ามากๆเลย บรรยากาศในหมู่บ้านชนบทที่อ้ายผมอยู่สิเป็นจั่งใด ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องมาติดตามเบิ่งไปนำกันเลยเด้อครับ
โอ้ยละน้องเอ้ย แล้วว่าฟ้าเอ้ยฟ้าห้องสวยผู้ใดสวยเหียงเสียตืมบาดว่าฟ้าห้องเจ้า ผู้ใด หาวได้แต่รวย เอ้ยผู้ใดหาวได้แต่ รวย เด้อ เอ้ยน้อ โอ้ย นะ เอาล่ะคุณพี่เอ๋ยโลกสมัยสมัยนี้เขียวเข็นเห็นถนัดเป็นไปเด้อสารพัดขวยแกงเด้อแรงเศร้าอยากน้ำปลาอยากน้ำเขาน้ำมันแพงก็ขึ้นค่าของก็ขึ้นราคาน้ำมือขอดมือเกี่ยววนเกี่ยวใส่วนตายตั้งแต่ก่อนคือจังบ่เป็นหายนอพอเมืองไทยสิว่าไผเด้อพระเหตุผลมันหลายด่านคิดเบิ่งเด้อแต่โบราณคนเฒ่าตายายเอ้ยพ่อและแม่พาตึกสอนย้อนเฮียไต้เขียดและสอนกุ้งมาได้กะบ่ขายพวกผู้สาวพากันนุ่งสินไฟหูกตำเด้อทำเองพวกนักเลงขโมยลักบอกคอยมีเด้อตีปนคนสมัยเดี๋ยวนี้ผิดกันตั้งหลายโยชน์มีแต่คนโหดหายใจไล่ยิ่งกว่าผีทั้งพ้องปนพ้องกี่ญาติแยงเด้อสิ่งสับจับบ่ได้ปัดแหงไหลวุ่นวายวุ่นวายบ่มีสิ้นแผ่นดินไทยเฮานี่เคยดีตั้งแต่เก่าคนต่างศาสตร์พากันไหลหลังเข้ามาห่มทนว่าอยู่ไทย ประเทศไกลประเทศใกล้ได้ขอพึ่งสมภารรัฐบาลเป็นคนเด็ดช่วยสู้เด้อดูเลี้ยงจัดเสบียงของตนเฮือนซ่านบ้านสองมาเขาของส่งให้ว่าไทยเลี้ยงว่าสู้แนวไทยนี่คือหน่วยแก้วรัตนะทั้งสามหนีสงครามอพยพเรียกไพ่เด้อไกลดีผู้ใดหนีมาได้คนไทยก็เลี้ยงซอยถึงแผ่นดินสิน้อยของใส่บ่อ้างกินของอยู่กินทุกสิ้นไทยเฮาบ่เคยอืดพอเอ้ยประเทศไทยบ่เคยเงือดตาเด็กน้องเด้อของใส่ ไทยเฮาทำเบ่งได้ผลิตผลทั่วประเทศ การเกษตรปลูกสร้างนาหัวว่าไฮ่นำ รัฐบาลคอยย้ำคำขวัญเพิ่นกะว่า ว่าในน้ำมีปลา ว่าในนามีข้าว เฮาได้ว่าลำแยง ซุมื้อนี้แห้งแล้งไผๆ เขากะว่า ว่าในน้ำบ่มีปลา ว่าในนามีแต่หนี้มาลี้อยู่เถียงนา เพราะมันมีนายหน้าคนกลางพ่อค้าใหญ่ โดยมากแล้วมันบ่แม่นคนไทย ซึ่งเป็นคนนอต่างด้าว เพราะมีเล่ห์ว่าเหลี่ยมกล ควรหลีกหนีให้พ้น อย่าไปร่วมสมาชิกเด้อพ่อเด้อ เด้อแม่เด้อ มีมะเขือเกลือพริกจะส่งขายให้นายหน้า เฮามีปลามีข้าวพอมันเลย พอได้จ่าย เหลือแต่เฮาไปขาย พะแม่นเขาสั่งให้คนใส่ พะแม่นเฮา แม่นราคาเฮาก็บ่ได้เว้า เขาว่าให้เฮาเอง